หงส์แดงลิเวอร์พูลจัดคำยินดีให้ทีมชาติไทยหลังคว้าแชมป์อาเซียน 2022 แฟนแซวกลางหงส์ไม่มีใครยิงแถว 2 ได้แบบธีราทรวันที่ 16 มกราคม 66 ควันหลง หลังจากเกมที่ทีมชาติไทย เอาชนะเวียดนามด้วยสกอร์ 1-0 รวมผล 2 เกมชนะไปด้วยสกอร์ 3-2 คว้าแชมป์อาเซียนคัพ 2022 ไปได้สำเร็จหงส์แดงลิเวอร์พูลยอดทีมยักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ออกมาโพสต์อวยพรให้ทัพช้างศึกหลังป้องกันแชมป์รายการนี้เอาไว้ได้ว่าขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยสำหรับการคว้าแชมป์ AFF Mitsubishi Electric Cup สมัยที่ 7 หลังจากเอาชนะเวียดนามด้วยสกอร์รวม 3-2 อย่างไรก็ตาม มีแฟนบอลหงส์แดงชาวไทยเข้าไปคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลในปัจจุบันมากกว่าอาทิธีราทรเล่นดีกว่านักเตะหงส์บางคนอีก ฟอร์มลิเวอร์พูลสวนทางกับทีมชาติไทย อยากเห็นนักเตะหงส์แดงยิงแถว 2 แบบธีราทรจังไม่เห็นนานแล้วสำหรับลิเวอร์พูลแพ้ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมา 2 นัดติดต่อกันจนหล่นมาอยู่อันดับ 8 มี 28 คะแนน